เลขมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 กันยายน 2568 จะเป็นเลขอะไรบ้าง ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เพื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะ ให้ดูเอาเองน่าจะดีที่สุดนะครับ เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่คุณเห็นนะครับ เชื่อสายตาคุณเองนะครับ อย่าไปสนใจว่าคนอื่น อาจจะเห็นไม่ตรงกับคุณไม่เป็นไรสำคัญที่สุดคือคุณเห็นอะไร คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจ บางคนมีเคล็ดลับเอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรต่อสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้ก็สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม เลขรหัสต่างๆ เช่นรหัส ATM รหัสมือถือ รหัสเซฟอะไรต่างๆนะ หรืออะไรก็ได้นะครับที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ เพื่อนำไปใช้ ถ้าสนใจลองไปใช้ดูครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะ